ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GU เซนิสึ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็แจกรีซอสแพ็คบอกเวลาในเกมนะครับนะว่ากี่โมงแล้วนะครับนะกี่ทุ่มแล้วบ่ายอะไรแล้วนะครับนะ นะแต่ก่อนแรก7 โมงเช้านะครับนะ7 โมงเช้าจะเป็นเลข07นะครับนะ นี่7 โมงเช้าจะเป็นเลข07นะครับนะที่ผมวงกลมให้ นั่นแหละ7 โมงนั่นแหละคือนาฬิกาบอกเวลานะครับนะ7 โมงก็จะเป็นเลข07นะครับนะ7 โมงจะเป็นเลข07แล้วก็จะมีเลข อยู่ด้านหลังคำในเลข07หรือว่าเลข7 โมงอ่ะ มันจะมีเลข0ถึงประมาณเลข59นั่นคือนาทีนะครับนะ นั่นคือนาทีบอก สมมติถ้าจบ59แล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อนถ้าจบ59แล้วมันก็จะเป็น8 โมงนะครับนะนี่8 โมง 0แล้วก็เหมือนเดิมนะครับนะถึงเลข59ซึ่ง เดี๋ยวพูดง่ายๆนะครับนะ9 โมงจะเป็นเลข09 10 โมงจะเป็นเลข10 11 โมงจะเป็นเลข11 12 โมงจะเป็นเลข12บ่าย 1จะเป็นเลข13บ่าย 2จะเป็นเลข14บ่าย 3จะเป็นเลข15 4 โมงเย็นจะเป็นเลข16 5 โมงเย็นจะเป็นเลข17 6 โมงเย็นจะเป็นเลข18 1 ทุ่มจะเป็นเลข19 2 ทุ่ม 2 ทุ่มจะเป็นเลข20 3 ทุ่มจะเป็นเลข21 4 ทุ่มจะเป็นเลข22 5 ทุ่มจะเป็นเลข23ส่วน เที่ยงคืนจะเป็นเลข00นะครับนะ ตี 1จะเป็นเลข1ตี 2ไม่ใช่สิตี 1จะเป็นเลข01ตี 2จะเป็นเลข02ตี 3จะเป็นเลข03ตี 4จะเป็นเลข04ตี 5จะเป็นเลข05แล้วก็6 โมงเช้าจะเป็นเลข06เข้าใจไหมท่านผู้ชม แล้วก็ ที่เอาที่วางของมันจะอยู่ตรงนั้นนะแล้วชื่อบล็อกมันก็จะไม่มีกรอบอยู่ด้วย ที่แท้จริงมันต้องมีกรอบมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับบ๊ายบาย